โยโย่สวัสดีครับ ท่านอยู่กับผมในรายการ How to T O O Channel นะครับ และนี่คือเกม League of Legends <laughs> ในช่วง How to กูชิล แล้วนี้ผมจะมาเล่น เล่นอะไรเดียว <laughs> เล่น top แล้วกัน ไปละ
This bat. Time to make an impact.
หาอะไรดี เอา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 ไงต่อกลางกันละ เล่น อ่ะ เล่นดิ ผมไม่มีตัวเหมือนกันเออ ไม่ครับ เฮ้ยเล่นเนาะ ไวก้า
Know that if the tables were turned,
ไวก้าครับ
I would show you no mercy.
อาจจะงงนะครับว่ารายการ How to กูชิลนี่มันคือรายการอะไร ผมผมคือผมเปลี่ยนเปลี่ยนจาก How to How to กูโชว์เป็น How to กูชิลแล้วกันนะครับ <laughs> กูโชว์มันดูโชว์พาวเกิน <laughs> จริงๆแล้วผมไม่ได้เก่งอะไรหรอกอยากเล่นแบบขำๆมากกว่าเลยเปลี่ยนเป็น How to กูชิลดีกว่า และนี่คือแบบเล่น normal แบบขำๆชิลๆไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> เลยเลยเปลี่ยนเป็น How to กูชิลนี่คือที่มานั่นเอง อืมไม่โดน ทำไมมันดูโอ้โห ดิชินมาก็ว่าทำไมห้าวๆ นี่แหละโอ้โห จังหวะนี้ เอาเอาเอาวัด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  สอง โอเค อุ้ยอุ้ย เฮ้ยโอ้โห เราอีกนายไปแล้วนาย โอ้ยครับ เออ เออ แหม <laughs> แทนที่จะเอาอันติไว้ Q Q เอ ดี ซี ผม Q ซับดีจริงๆ สุดยอดสวยงามพระรามแปด โอ้ยเลนล่างบันเทิงอีกแล้ว อือหืออ้อมอ้อม เอามาเลยเพื่อนอย่าให้มันดึงเราให้มันดึงนาย ไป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  อะไร แฟดเฉย อึ้ง อึ้ง
Fuck the police coming straight from the underground.
อือหือ โอ้ยคอมโบนี้หายไปเลย <laughs> โคตรแรง
So just do it! Make your dreams come true! Just do it!
โอ้ my god เฮ้ย โอ้ my god โอ้ย <laughs> มาอย่างนี้ใครจะไปสู้ได้โอ้แต่ผมก็เกือบรอดเหมือนกัน โอ้โหแฟตเลยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปึ้งหูยหายไปเลย โอ้ โอ้ โอเค เอ้ยเอ้ย โอเคโอ้โหได้ป้อมแล้วจังหวะนี้ <laughs> ขโมยขโมยหมดบอกเลยไม่เก็บให้ใครทั้งนั้น นี่ไงห้าวเหรอ ห้าวบอ ห้าวบอโอเค ตายเบิร์ด <laughs> แหมลีซินจะทำเป็นพุ่งเตะครับผมล็อกสตันให้ต้องเป็นผู้เลทเกมครับตอนนี้ เวทเวทเราห้าร้อย ผมจะเอาเวทพันหนึ่งเลยดีไหม <laughs> เวทพันหนึ่งถึงไหม ต้องถึงดิจังหวะนี้ มาไปแล้ว เอามาเดมาเด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหน โอเค <laughs> ตาย คอมโบเดียวเท่านั้น วิ่งมา กำลังไปแล้ว โอ้โห แรงโคตร เอ้ยผมไปล่างเลยครับ แหล่งเงินชั้นดี แล้วขุมพลังเวท ขุมพลังเวทรอผมอยู่ ตึ้ม โอ้โห เวทนี้กระหึ่มโลก ห้าห้าห้า โอ้โห ห้าหกศูนย์ กำลังไป โอ้โห ไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยครับ เพื่อนมันคิวกันเอง เพื่อนโหด สวนเข้าไปหนึ่งที ลีซินก็มา ลีซินวิ่งมา มับ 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 อือหือ ความโหดนี้
Nope.
เดาไปเอง บอสจิตสัมผัส ได้ป้อมครับ อือหือ ได้หมด ถ้าสดชื่น หกร้อยแล้วครับ เออ ปึ้ง โอ้โห หลังเวท โอ้ โอ้โห ตายหัน <laughs> หิวเกิน เหตุเกิดจากความหิว ออกได้ เอ่อ หมวกแดงก่อนดีไหมเนี่ย โอ้โห หมวกแดงพัน โอ้โห พัน เอ พี โอ้ my god ความโหดนี้ พลังเวทนี้ ท่านได้กระไรมาฮือ เฮ้ยโห นี่โดน one shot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  เท่านั้น ยังไง ลูเชียน ลูเชียน ขอลูเชียน ขอลูเชียน ลูเชียน โอ้โห
Wow.
What? เอา พบกับ How to ได้ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ บุยบุย
Even death trembles in my presence.
You cut me up, you cut me off, you cut me out.